สวัสดีค่ะ มาเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วแมลงอยู่ในช่วงวัยกัก สิ่งที่ควรระวังในช่วงหน้าร้อนนี่คืออากาศเหมือนกันนะคะ อากาศร้อนจะทำให้บ่อเกิดแก๊สง่าย แล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จิ้งหรีดกักร่วงตายเยอะ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือช่วงนี้เขาจะกินเยอะค่ะ ให้เพื่อนๆระวังในเรื่องของอาการท้องอืดเช็คยังไง ท้องอืดจะมีเม็ดอาหารติดอยู่ตรงตูดเขา อาหารไม่ย่อยนั่นเอง เป็นสาเหตุหนึ่งที่ร่วงตายกันเยอะ นะคะ หลักๆเลย ไอ้ประเภทกัดกันเองเราแก้ได้นะ โดยการที่อย่าใส่แมลงเยอะ ใส่ให้พอดีพอดี ให้เพียงพอกับที่อยู่อาศัย ให้เขาได้อยู่แบบไม่แออัดนะคะ ก็จะลดในเรื่องของการกัดกันเองกินกันเองลงไปได้ แมลงช่วงติดกักเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากังวลสำหรับหลายๆท่าน หากช่วงนี้ดูแลไม่ดี จะทยอยตายเยอะ ตายเยอะโลเลยล่ะ เหลือน้อยโลเลยล่ะ แล้วก็กินเยอะด้วยล่ะ ต้นทุนนี่พุ่งมาละ คิดว่าจะเก็บกวาดกำไรให้ได้เต็มเน็ตเต็มเหนียวเนี่ย ต้องดูว่าเปอร์เซ็นต์ตายมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็การป้องกันการตายตอนกัก มีไม่กี่ข้อที่เฝ้าระวัง หนึ่ง อย่างที่แจ้งไป อากาศร้อนทำให้บ่อเกิดแก๊สง่าย นะคะ แมลงก็จะร่วงตายเยอะ การท้องอืดของแมลงเอง ฉะนั้นอาหารก็มีส่วนสำคัญนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ให้เขากิน เขาก็จะกินกันเอง เป็นวัยที่ต้องกิน นะเพื่อนๆ สิ่งที่ช่วยได้บ้างที่นี่จะทำก็ให้ผักเสริมปะปาย เพื่อลดการกินอาหาร เนี่ยค่ะ สังเกตตัวเนี้ย จะมีเศษ เศษขี้จุกอยู่ตรงตูดนะ ถ้าบางตัวไม่แข็งแรงนี่คือร่วงตายแล้วนะคะ อาการเหมือนเราท้องอืดนี่แหละ แล้วทีเนี้ยแมลงมันไม่มียารักษาไง ก็ตามความรู้ที่เรามีเวลาท้องอืดต้องกินอะไรบ้าง ก็นึกถึงพืชผัก นะ แล้วเขาก็ชอบอยู่ด้วย ก็จะลดในเรื่องของการกินอาหารหนักลงไป ก็ช่วยได้บ้างนะคะ ลดเปอร์เซ็นต์การตายให้น้อยที่สุด มันจะได้สูญเสียน้อยที่สุด รอบๆนั้นก็จะเลี้ยงได้มีกำไรเยอะที่สุดนะคะ สำหรับท่านไหนที่มีบ่อแมลงติดกักให้ระวังตามนี้ ตามที่น้านิดแจ้งไป ส่วนข้ออื่นก็มีนะ แต่หลักๆเลยที่เจอกันตายเยอะสุดนะ ก็จะเป็นสองข้อนี้ รองลงมาอีกก็จะเป็นในเรื่องของโรคท้องน้ำ ตัวนี้หนักเลย ถ้าโรคระบาดลง ไม่ว่าสัตว์ไหน สุ่มเสี่ยงเจ๊งกัน นะ ก็หวังว่าทุกๆท่านจะไม่เจอ โอเคนะคะ เดี๋ยวอัปเดตกันประมาณนี้ หากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากซักถามก็ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไลน์ เพจ Facebook น้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ เอาที่เราสะดวกทักทายทักถามกันเกี่ยวกับเรื่องแมลงเข้ามาได้นะ โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ